บันทึกแห่งฟ้า เธอเป็นบันทึกแห่งฟ้าที่รักของฉัน เธอนำทางฉันเดินอยู่บนทางที่ถูกต้อง เธอนำทางชีวิตของฉัน ให้งดงาม ราวปาฏิหาริย์ เธอนำทางชีวิตของฉัน ให้ได้พบแสงสว่างของชีวิต ขอบคุณที่เธอนำพาฉัน ให้ได้ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม สิ่งอันดีเลิศเป็นประเสริฐทั้งปวง ฉันขอบคุณเธอมากๆ ที่เธอนำทางฉัน ให้ได้พบกับตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์จิตเดิมแท้ และพลังงานเบื้องบน ขอบคุณ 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 ฉันตื้นตันใจปิติสุข ขอบคุณรักไร้เงื่อนไขของเธอ ขอบคุณจิตที่มีแต่ความเมตตา จิตที่มีแต่ความรัก จิตที่พร้อมเป็นแสงสว่างในการช่วยเหลือผู้คน ขอบคุณมากมาย ขอบคุณที่รักของฉัน ขอบคุณนะ ขอบคุณตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของฉัน ฉันรักเธอนะ ฉันรักเธอมากมาย ฉันขอบคุณเธอมากๆ และฉันรู้สึกยินดีที่เธออยู่กับฉันตลอดเวลา ขอบคุณ